มาถึงช่วง MotoGP กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะฮะเรามีข่าวเกี่ยวกับ Marc Marquez นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องว้าวุ่นของเขานะฮะ ซึ่งว้าวุ่นของเขาเนี่ยส่งผลไปถึง จีจี้ผู้จัดการทีมดูคาติกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับมันมีข่าวออกมานะว่า Honda เนี่ยอาจจะแยกทางกับ Marc Marquez นะครับ ซึ่งข่าวนี้นะฮะก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวจริงหรือไม่จริงนะฮะแต่ที่แน่ๆครับตอนนี้ Honda นะฮะเขาอยากให้ จีจี้เนี่ยมาเป็นผู้จัดการทีม Honda เพื่อที่จะฉุดรั้ง Marc Marquez ให้อยู่กับ Honda ต่อไปนะครับ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับทาง Honda ก็ประกาศว่าจะแยกทางกับ Marc Marquez นะฮะเมื่อสิ้นฤดูกาลในปัจจุบัน ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการครับแต่ในใจของ Marc Marquez เนี่ยคงรู้ดีอยู่นะ ซึ่งเราเคยนำเสนอไปแล้วนะฮะในคลิปเก่าๆนะถึง Marc Marquez นะครับที่ว่าจะย้ายไปอยู่กับทีม Gresini Ducati เรื่องว้าวุ่นของ Marc Marquez นะครับก็ส่งผลไปถึง จีจี้ผู้จัดการทีม Ducati โดยทาง Honda นะครับก็ออกมาบอกว่าจะสรรหาบุคลากรของ Honda ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งก็จะเอา จีจี้ เนี่ยแหละมาเป็นบุคลากรใน Honda นะฮะเพื่อที่จะโน้มน้าวใจของ Marc Marquez ให้อยู่กับ Honda ต่อไป โดยทาง จีจี้ นะครับก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง Gazzetta dello Sport นะว่ารู้สึกว่าตอนนี้การออกจากดูคาติเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่สมเหตุสมผล และน่าจะเป็นเรื่องปกติที่มีบางอย่างเกิดขึ้น ซึ่งก็เป็นคำกล่าวนะที่ จีจี้ กล่าวถึง Honda ที่กำลังจะเข้าสู่ในปี สองพันยี่สิบสี่ จีจี้ เขาก็บอกว่าตัวเขาเองก็สบายดีกับดูคาติ และเขาก็พูดถึงดูคาตินะครับว่ากว่าดูคาติจะมาถึงตรงนี้ได้เนี่ยตัวเขาเองก็ต้องดิ้นรนอย่างมากมาย และการลาออกจากดูคาติมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล จีจี้ก็กล่าวย้อนไปถึงดูคาตินะครับว่ามันเป็นเรื่องในสิ่งที่เขาต้องทำให้กับดูคาติพอทำไปแล้วเนี่ยมันก็อาจเป็นความท้าทายที่อาจจะได้รับชัยชนะและถูกจดจำบันทึกเอาไว้ และ Honda เองเนี่ยก็เป็นความท้าทายที่น่าสนใจและสำคัญไม่แพ้กัน โดยทาง จีจี้ เองนะครับเขาก็สนับสนุนความคิดที่จะให้ Marc Marquez เนี่ยเข้าร่วมหนึ่งในทีมของเขาในปีหน้าแต่ก็ยืนยันว่าการตัดสินใจครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับทีมโรงงานเลยโดยทาง จีจี้ เขาก็บอกว่าต้องขอขอบคุณทาง Gresini ที่พวกเขาเนี่ยเป็นคนติดต่อไปไม่ใช่ดูคาติ ซึ่ง จีจี้ เนี่ยเขาก็เคยคุยกับ Marc Marquez อยู่หลายเรื่องนะฮะแต่ จีจี้ เขาก็บอกว่าอยากจะย้ำสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่ความคิดของเขาเองนะซึ่งก็เป็นความคิดของทีมงานที่ตัดสินใจทำข้อตกลงกับนักแข่ง โดยทางด้านของแคลครุสโลนะฮะอดีตนักแข่ง แอล ซี อาร์ Honda นะครับเขาก็ออกมาบอกว่าใจจริงเนี่ยก็ไม่อยากให้ Marc Marquez ย้ายไปดูคาตินะอยากให้ Marc Marquez เนี่ยอยู่กับ Honda ต่อไป เพื่อที่จะพลิกฟื้นสถานการณ์ของ Honda ให้กลับมาดีขึ้น คิดกันเล่นๆนะครับ ถ้าเกิด Marc Marquez เนี่ยได้เข้าไปสู่ดูคาติจริงเนี่ย นั่นก็เท่ากับว่าทางดูคาติเองก็มีนักบิดที่สามารถลุ้นแชมป์ได้หลายคนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟรานเชสโกบัญญายา ฮอเก้มาติน มาโคเบนเซกชี ซึ่งก็ต่างเป็นนักแข่งของดูคาติ จีจี้เขาก็กล่าวทิ้งท้ายว่าจำนวนนักบิดชั้นนำของดูคาติที่จะลงสนามในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะต้องเก่งในการจัดการนักแข่งที่แข็งแกร่ง และก็มีบุคลิกที่แข็งแกร่ง นอกเหนือจาก Marc Marquez แต่ตอนนี้เราก็มีเหล่านักแข่งคนสำคัญอยู่มากมายนะฮะ ที่อาจจะต้องมีงานที่ยุ่งยากอีกหลายอย่างเข้ามา แต่มันก็เป็นงานที่เราจะต้องเรียนรู้วิธีการทำและการจัดการ นี่ก็เป็นข่าวเรื่องว้าวุ่นนะฮะของ จีจี้ด้วยแล้วก็ของ Marc Marquez ด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องว้าวุ่นของ จีจี้เนี่ยทาง Honda เขาก็ต้องการให้ จีจี้มาอยู่ด้วยนะฮะ เพื่อที่จะมัดใจดึงใจของ Marc Marquez ให้อยู่ต่อกับ Honda ต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องว้าวุ่นของ Marc Marquez นะครับกับการย้ายค่ายไปเกรซินี่ดูคาตินะฮะ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะ แต่ว่าตอนหลังๆนี่กระแสข่าวออกมาเยอะเลยเหมือนกัน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ